ซึ่งตรงนี้มันก็จะมีลูกศรครับเนี่ยน้ำไหลเข้าตรงนี้ผ่านไปนะครับ ลองเป่าดูนะเนี่ยนะ ใช้เกลียวในขนาดหกหุนนะครับเนี่ยสวมหมุนเข้าไปได้เลย ระดับน้ำมันสูงขึ้นมันจะดันลูกลอยนะครับ ให้ปิดน้ำ เนี่ย สวัสดีครับพบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์แนะนำวิธีการเปลี่ยนวาล์วลูกลอยนะครับ ก็คือตัวนี้นะ อันนี้เป็นของยี่ห้อ DOS ครับอ่าซึ่งมันเป็นวาล์วลูกลอยตัวใหม่สำหรับติดตั้งในแทงน้ำนะครับนี่นะ ซึ่งถ้าเป็นลูกลอยสมัยเก่านะครับ มันจะเป็นวาล์วแล้วก็มีลูกบอลลูกใหญ่ๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ลูกลอยตัวนี้ลูกบอลตัวนี้นะครับ มันจะเช็คระดับน้ำแล้วก็ดันขึ้นน้ำดันขึ้นก็จะไปกดวาล์วแต่ว่ารุ่นนี้มันเป็นรุ่นใหม่นะครับ นี่ติดตั้งง่ายมากๆเลยเห็นไหม ซึ่ง รุ่นนี้นะครับ ไอ้ตรงนี้มันจะมีลูกศรนะ ลูกศรคือทางน้ำที่ไหลเข้าแล้วก็ไหลออกตรงนี้นะครับ น้ำเข้าตรงนี้ น้ำออกตรงนี้นะครับ ซึ่งเกลียวตรงนี้จะเป็นเกลียวขนาดหกหุน เราต้องใช้เกลียวในหกหุนต่อเข้าไปแล้วก็ไปสวมกับท่อหรือไม่ ถ้าในแทงน้ำของเรานะครับ ต้องดูว่าท่อที่ต่อเข้าตัวแทงน้ำเนี่ย เป็นแบบเกลียวแบบไหนขนาดเท่าไหร่นะครับ เราค่อย มาดูกันอีกทีนึงนะครับ แต่ตรงนี้คือหกหุนนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นสี่หุน แล้วก็เขาจะเป็นมีต่อเป็นข้องอสวมเข้าให้นะครับนี่แล้วก็หมุน เนี่ยให้มันเป็นลักษณะนี้เวลาน้ำเข้ามานะครับ น้ำก็จะไหลออกในลักษณะนี้ครับผม ซึ่งตรงนี้มันก็จะมีลูกศรครับเนี่ยน้ำไหลเข้าตรงนี้ผ่านไปนะครับ ลองเป่าดูนะเนี่ยนะ เนี่ยจะมีลมผ่านตรงนี้ครับ พอระดับน้ำมันเข้านะครับ ลูกลอยตัวนี้มันจะดันปิดวาล์วนะครับเนี่ยนะถ้าผมหงายขึ้นแบบนี้จะดันไม่ไป ไหม ลูกลอยตัวนี้มันโดนกดลงเหมือนกับว่าน้ำมันดันขึ้นนะครับอ่า วาล์วมันจะโดนปิด เห็นไหมไม่เข้านะครับ แต่ถ้าแบบนี้ นะก็คือหลักการทำงานจะประมาณนี้ครับผมจะมีลูกลอยอยู่ภายในครับ เดี๋ยวเราไปติดตั้งกันเลย เราไปดูก่อนนะครับสำรวจว่าไอตัวแท้งนะครับ มันเป็นเกลียวหรือว่าเป็นท่อในลักษณะไหนขึ้นไปดูก่อน อันนี้คือแท้ง ตรงนี้ครับไอตัวลูกลอยมันเสียนะเขาถอดออกไปแล้วนะครับ เห็นไหม คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นท่อสี่หุนนะ เป็นเกลียวในสี่หุนครับ เอ่อ ก็ต้องมาดูสำรวจจากพื้นที่จริงนะครับเขาเนี่ยท่อมันจะต่อเข้ามาแบบนี้นะ ถ้าในลักษณะนี้นะครับ ในเมื่อตรงนี้เป็นสี่หุน นะครับ เราก็หาข้อทดนะครับอาทดสี่หุนเป็นหกหุนนะ เพื่อต่อเข้ากับไอตัววาล์วลูกลอยครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปเนี่ยนะครับ ไอตัวนี้มันเป็นหกหุน นะครับ เดี๋ยวเราพันผ้าพันเกลียวก่อน เขาแถมให้ น่าจะพอดีแล้วครับ ใช้เกลียวในขนาดหกหุนนะครับเนี่ยสวมหมุนเข้าไปได้เลย เนี่ย แน่นเลยนะครับ โอเค ก็เราต้องหาเศษท่อหกหุนนะครับ ซึ่งตรงนี้ไม่มีเลยนะ จะไปซื้อ ท่อหกหุนเส้นหนึ่งเพื่อมาต่อตรงนี้ก็มันจะเกินความจำเป็นเกินไปนะครับ ก็จะตัดเอาตรงนี้ครับ นิดเดียวนะครับ เพื่อสำหรับต่อเข้าเท่านั้นเองนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเพียงพอครับผม โอเค ก็ต่อเข้าเลยนะครับ ได้อยู่ครับนี่ประมาณนี้ ก็สวมเข้าไปเลยครับ สวมเข้าไปแบบนี้ โอเค เดี๋ยวเราก็เอาท่อตรงนี้นะครับ ไปสวมเข้ากับ ไอตัว ท่อสี่หุนในตัวแทงน้ำได้เลยนะครับนี่นะ นี่นะครับ คือผมจะ กล้องมันอาจจะไม่ได้นะ เราทากาวแล้วก็สวมเข้าไปเท่านั้นเอง นะครับ ตามนี้เลยนะเนี่ยนะ ทากาวแล้วก็สวมเข้าไปก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เนื่องจากว่าตรงนี้พื้นที่มันจำกัดไม่สามารถตั้งกล้องได้ครับผม นี่นะครับ ผมก็ ทากาวแล้วก็เตรียมสวมเข้าไป อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ ครับทากาวในเลยนะ ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ ทากาวเท่านั้นเอง แล้วก็จัดตำแหน่งให้มันตรง แนวตั้งเท่านั้นเองนะครับ นี่นะ สวมเข้าไปได้เลย โอเคครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดู นี่ครับ เมื่อผมต่อ ท่อเสร็จก็จะเป็นลักษณะนี้นะ เดี๋ยวผมจะลองเปิดน้ำประปาเข้ามาเลยนะครับผม ให้เป็นวาล์วนะครับ เปิดเข้ามาเลย ให้มาดู เห็นไหมเนื่องจากว่า ระดับน้ำตรงนี้มันมันสูงนะทำให้น้ำไม่ไหลครับ ถ้าเรายกขึ้นนิดนึงนะครับ อ่าเดี๋ยวลองเปิดน้ำให้มันระดับน้ำมันต่ำลง โอเคนะครับ ก็เปิดวาล์วประปาเลยครับผมนี่ เดี๋ยวเราไปดู นี่ เห็นไหมตอนนี้น้ำ นะครับ ปล่อย ออกมาจากไอตัว วาล์วลูกลอย ที่เราเปลี่ยนเข้าไปใหม่นะครับ แม้น้ำจะไหลแรงนั่นแหละครับ ไหลแรงตามน้ำประปา เดี๋ยวระดับน้ำ เห็นไหม ระดับน้ำมันสูงขึ้นมันจะดันลูกลอยนะครับ ให้ปิดน้ำ นี่ ก็เป็นระยะระยะไปนะครับ เห็นไหม แสดงว่าใกล้เต็ม อาจจะมีบ้างนิดหน่อย นะถ้ายกขึ้นนิดนะครับก็จะทำงาน นี่ เห็นไหม ครับ แล้วก็หยุดนะนี่ ระดับน้ำมันก็จะประมาณนี้นะครับผม เรียบร้อยสำหรับการเปลี่ยนวาล์วลูกลอย ของแทงน้ำนะครับโอเคปิดฝาได้เลย ครับผมเป็นยังไงกันบ้างสำหรับวิธีการในการเปลี่ยนวาล์วลูกลอยนะครับสำหรับบ้านใครที่มีปัญหาในเรื่องไอตัว วาล์วลูกลอยในแทงน้ำที่มันเสียนะสามารถซื้อรุ่นนี้มาเปลี่ยนเองได้นะครับก็ไม่ยากทำตามในคลิปได้เลยดูตามคลิปเป็นแนวทางเบื้องต้นนะครับก็สำหรับคลิปนี้ใครมีข้อสงสัยตรงจุดไหนสามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลยยินดีตอบคำถามวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไปอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเองวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ